สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับร้าน Perfect Car Audio นะคะ วันนี้นะคะเรามีนัดคิวติดตั้งนอกสถานที่กันนะคะ ลูกค้านะคะสนใจเป็น M-Star คิว วัน พร้อมด้วยเซ็ตกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เราจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วรวีมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้าน Perfect Car Audio นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะก็คือรถ NISSAN TEANA เจ สามสิบสอง นั่นเองนะคะ ที่วันนี้จะมาติดตั้งจอ M-Star คิว วัน นะคะ พร้อมด้วยเซ็ตกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าติดตั้งแล้วเนี่ยหน้าตัวหน้าจอนะคะจะออกมาสวยงามแค่ไหนนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันภายในรถนะคะ จะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวการใช้งานของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และก็นี่เลยค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่ามันลงตัวและสวยงามมากๆเลยค่ะทำให้รถดูเหมือนทันสมัยขึ้นเนาะเพราะว่าติดจอตัวนี้ตรงรุ่นนะคะ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีขนาด สิบ นิ้วนะคะ คือมองแล้วรู้สึกว่ามันพอดีแล้วก็ลงตัวกับภายในรถมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอแล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ ตัวรุ่นเขาเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันนะคะ อ่านี่นะคะโห คือจะบอกว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เราจะมองเห็นได้รอบทิศทางเลยเห็นไหมคะลูกค้า การใช้งานของเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถกดซ้ายกดขวานะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็สามารถที่จะปรับมุมมองได้ด้วยนะคะ มุมกว้างมุมแคบนะคะของแต่ละด้าน และนะคะยังพิเศษตรงที่นะคะเป็น สาม ดี นะคะ สามารถเลื่อนได้รอบทิศทางเลยเห็นไหมคะ อ่าจะเห็นมุมมองนี่ค่ะ แบบนี้เลยนี่การใช้งานของเขาสำหรับตัวกล้องนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเลนส์โซนี่นะคะสามสองสามแน่นอนว่ามันจะชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะและในส่วนของจอตัวนี้นะคะตัวกล้องนะคะก็จะสามารถบันทึกนะคะได้พร้อมกันเลยนะคะทั้งสี่ตัวแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งการใช้งานกวางบอกเลยนะคะว่ามันเลิศมากๆเลยนะคะสำหรับตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของตัวหน้าจอกันบ้างนะคะรุ่นนี้ก็เป็นจอ Android ทั่วๆไปนะคะปกติแต่ว่าตัวจอเนี่ยเขาก็ยังมีลักษณะเด่นๆของตัวจอรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันนะนะคะการลื่นไหลก็แน่นอนค่ะเห็นไหมคะแค่ปัดปัดก็ไปตามนิ้วมือเราเลยนะคะเดี๋ยวเราลองเข้า YouTube กันดูค่ะ อืมนี่นะคะการใช้งานก็ แบบนี้เลยนะคะลูกค้าก็สามารถโหลดแอปจาก Play Store ได้เลยค่ะดู YouTube YouTube นะคะ อ่าแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเราเปิด YouTube อยู่ใช่ไหมคะสมมุติว่าเราขับรถไปแล้วเราที่จะเลี้ยวซ้ายนะคะเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เห็นไหมคะหน้าจอนะคะก็จะตัดมาที่กล้องแบบนี้เลยนะคะ ก็จะขึ้นไปไฟเลี้ยวนะคะเดี๋ยวเราลองเลี้ยวขวากันบ้างค่ะ อ่า แบบนี้ค่ะ หน้าจอก็จะตัดมาทางด้านไฟเลี้ยวด้านขวานะคะ ปุ๊บเสร็จแล้วนะคะก็จะกลับเข้ามาสู่โหมดปกติก็คือเล่น YouTube ได้เหมือนเดิม นะคะ และเวลาที่เราขับรถอยู่ใช่ไหมคะลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยเนาะนี่ค่ะระบบก็จะตัดมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ กลับเข้าสู่ที่เดิมนี่ค่ะ นะคะหน้าจอก็จะกลับเข้ามาเล่นแบบนี้ให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับการใช้งานกวางว่ามันมันเลิศมากๆเลยเนาะนะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันตัวต่อไปกันบ้างค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกแล้วนะคะการเสถียรของภาพเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูภาพกันบ้างค่ะตัวนี้นะคะหน้าจอเป็น คิว แอล อี ดี นะคะซึ่งภาพก็จะคมชัดมากๆเลยค่ะ นะแล้วนะคะอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่าในรถระบบของ Teana เนี่ยทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ control กันค่ะ เห็นไหมคะ อ่า control ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะ สำหรับการติดตั้งตัวนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าขาดหายไปจากรถนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ส่วน แอร์ ดิจิตอลแบบนี้นะคะอ่ะลองเปิดดูค่ะ เห็นไหมคะ ก็สามารถแสดงผลที่หน้าจอได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเลิศจริงๆนะคะสำหรับจอ M-Star คิว วัน พร้อมด้วยเซ็ตกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะให้ทางร้าน Perfect Car เนี่ยไปติดตั้งยังนอกสถานที่นะคะที่ลูกค้าเอ่ออยากจะให้เราเข้าไปติดตั้งนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะ inbox เข้ามานะคะในเพจศูนย์ติดตั้ง Perfect Car นะคะก็จะมีน้องๆแอดมินนะคะคอยลงคิวนะคะแล้วก็จดสถานที่วันและเวลาที่ลูกค้าต้องการอยากให้เขาเราเข้าไปติดเนี่ยได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าโอเคค่ะ เวลาที่ลูกค้าไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะโอเคค่ะ ไปติดตั้งให้ลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ เหมือนแบบพี่วรวีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ติดตั้งถึงหน้าบ้าน จะเป็นที่ออฟฟิศนะคะ หรือว่าสถานที่ไหนๆก็สามารถแจ้งทางร้านได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะมาติดตั้งเองนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านอยู่ที่นนทบุรีนะคะ ในซอยวัดลาดปลาดุกนะคะ ร้านติดอยู่กับบิ๊กซีมินิเลยนะคะ ริมถนนนะคะ แล้วก็หรือจะโทรเข้ามานะคะ สอบถามที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ห้า สอง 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 สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เบอร์หน้าร้านนะคะ ก็จะมีน้องๆนะคะ คอยให้คำปรึกษาคอยให้คำบริการอยู่นะคะยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะไปติดตั้งที่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นรถรุ่นไหนนะคะ ไว้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ